สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะพี่เป้มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะใกล้วันประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็จะมีตัวเลขออกมาอย่างรัวๆนะคะอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ผู้โด่งดังมากใน TikTok นะคะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้เข้ามาหลายงวดติดแล้วหนึ่งมีนาคมให้มาศูนย์เจ็ดนะคะเข้าศูนย์เจ็ดล่างตรงๆสำหรับงวดวันที่สิบหกมีนาคมให้มาสามสิบแต่ออกศูนย์สามล่างนะคะหนึ่งเมษายนนี้ให้มาอีกแล้วสี่ชุดเหมือนเดิม ก็คือเป็นเลขที่ส่วนมากจะเข้าล่างแต่ก็ไม่แน่บนอาจจะเข้าก็ได้นะคะให้มา ห้าเก้า สามเก้า เจ็ดห้า ศูนย์ห้า ในสี่ตัวนี้มีตัวไหนที่ท่านชอบบ้างนะคะอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อเวลาพี่เป้อัพคลิปใหม่ๆจะได้มีแบบแจ้งเตือนท่านทันทีนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เป้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น ก็อีกไม่กี่วันแล้วเนาะก็จะประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายๆคนก็เริ่มมีตัวเลขจดนะคะจดจด ขอทุกท่านโชคดีซื้อตัวไหนก็ขอให้โชคดีนะคะเพราะว่าตัวเลขมันเยอะเนาะอาจารย์ดังก็เยอะมากนะคะจดไว้ตัวเด่นๆนะคะชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ